Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาวธาตุดินทั้งหลายนะคะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และชาวราศีมังกรนะคะ ประจำช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ เรื่องราวความรักระหว่างคนรักเก่าและคนรักใหม่ของชาวธาตุดินทั้งหลายนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายแบบ โดยรวมเท่านั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ทุกๆท่านนะคะ ชาวธาตุลมเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะ ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวความรักคุณกับรักครั้งเก่าก่อนเลยละกันนะคะ ชาวธาตุดินในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาจริงๆนะคะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยว่า ชาวธาตุดินหลายๆคนคุณเองยังแอบมีนึกหรือคิดถึงรู้สึกถึงคนรักเก่าอยู่บ้างนะคะ เป็นในเรื่องราวของความรู้สึกดีๆ อาจจะเป็นเพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำร่วมกันมา มันยังมีในส่วนของความผูกมัด ความรู้สึกดีๆ ความผูกพันกันอยู่ หรือยิ่งถ้าใครนะคะ มีในเรื่องของครอบครัวกันมาก่อน มีข้อผูกมัด มีพันธะกันมาก่อน มีในส่วนที่เรายังจะต้องรับผิดชอบเนี่ย ก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกคิดถึงนึกถึงความรู้สึกดีๆ วันที่เราเคยมีกันและกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นช่วงในเดือนแห่งความรัก เราเคยไปทำอะไรร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้คุณมีความคิดถึงนึกถึงมีความอ่อนไหวอยู่บ้าง แต่ก็ต้องพยายามที่จะเข้มแข็ง เหมือนอาจจะไม่ได้แสดงอาการในความรู้สึกขนาดนั้นนะคะ มันอาจจะเข้ามาเพียงแวบหรือว่าเป็นเพียงบางจังหวะในการเข้ามาทำให้เราหวั่นไหว แต่การกระทำของคุณหรือว่าทุกสิ่งอย่างคุณก็พร้อมที่จะยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้น เราเองก็โฟกัสกับในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ สถานะที่เราไม่สามารถที่จะวนกลับมาได้แล้ว คุณเองก็รู้ อยู่แก่ใจหรือว่ารู้ดีในสถานะต่างๆ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุดินทั้งหลาย ก็มีคิดถึงบ้างเนาะ นึกถึงบ้าง แต่ว่าไม่ได้คิดที่อยากจะวนกลับไป แล้วก็ยอมรับกับความจริง มีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราต้องวนกลับไปกันจริงๆเนี่ย ต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ของตัวเอง และมันไม่สามารถที่จะกลับมาจูนกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่างคนต่างอยู่เว้นระยะห่างแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณแล้ว คุณเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันคนรักเก่าของคุณล่ะเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เอาจริงๆคนรักเก่ายังแอบรู้สึกคิดถึง ยังแอบรู้สึกนึกถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ เริ่มอยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์ยิ่งใครนะคะ ที่เคยมีปัญหากันมาก่อน หรือว่าทะเลาะกันมาก่อน คนรักเก่ามีปากเสียงกับเราคุยกันแล้วไม่เข้าใจ คนละทัศนคติหรือว่าการทะเลาะกัน การทะเลาะกันนะคะ การปะทะอารมณ์กัน เราอาจจะจบกันมาแบบคุยกันเราไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่ จบกันมาแบบมีอะไรบางอย่างที่บาดหมางกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฮมองว่าคนรักเก่าในช่วงนี้เนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่ารับผิดชอบกับความรู้สึกของเขาแล้ว เหมือนกับเขาเริ่มคิดวิตกแล้วว่า เอ่อ ตัวคนรักเก่าของคุณเนี่ยคงจะต้องทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือไม่พอใจต่างๆ อยากที่จะขอโทษขอโอกาสขออภัย อยากที่จะคุยจะเคลียร์นะคะ หาจังหวะในการคุยอยู่เหมือนกันนะ เขาเองก็ไม่สบายใจกับการที่เราทั้งสองคนเป็นแบบนี้เช่นกัน เหมือนเขาเองก็ค่อนข้างที่จะลำบากใจเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุดินทั้งหลาย ไฮก็ต้องบอกเลยว่าคนรักเก่าของชาวธาตุดินเนี่ยเขาอยากที่จะวนกลับมาคุยกับคุณ อยากที่จะขอโอกาส อยากที่จะให้คุณเนี่ยให้ความเมตตากับเขาอีกครั้งหนึ่ง อะไรที่เขาเคยทำผิดพลาดไปตอนนี้เขาได้ยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ยอมรับกับสิ่งที่ทำให้เราเองไม่สบายใจนะคะ มันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสองคนอาจจะไม่เข้าใจกันแต่กลายเป็นประเด็นใหญ่โตอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เขาก็ต้องการที่จะคุยจะเคลียร์ไม่อยากที่จะจบแบบมีเรื่องที่ไม่สบายใจ เพราะมันก็ยังค่อนข้างที่จะติดค้างในหัวใจเขาอยู่เช่นกันน่ะนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนรักเก่าเองเนี่ยก็คิดถึงนึกถึงคุณอยู่เช่นกันนะคะ แล้วก็อยากคุยอยากเคลียร์แหละ ถ้ามีโอกาสเขาก็ยังรอคอยในการคุยในการเคลียร์อยู่เช่นกัน สถานการณ์คนรักเก่านะคะของคุณในช่วงนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดใจกับใครเลยนะคะ ยังเหมือนแอบส่องแอบมองแอบดูเราอยู่ตลอดเวลา ยังมีความไม่มั่นใจกับการที่จะต้องไปเปิดใจกับรักครั้งใหม่นะคะ หรืออาจจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งแอบสังเกตแอบดูอยู่นะคะ อาจจะเป็นในโลกทางไกล รักออนไลน์ หรือว่ารักทางไกลเกิดขึ้น แต่เขาเองก็ยังไม่ได้เปิดใจอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ มันยังกลัวกับความรัก กลัวปัญหาเดิมๆจะเกิดขึ้น กลัวว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องจบกับสิ่งเดิมๆ หรือว่าวนกลับมาเจอกับเรื่องราวเก่าๆนะคะ บทเรียนเรื่องราวหลายๆนะคะ สิ่งที่เขากระทำกับเรา เขาเองก็ยังไม่กล้า ช่วงนี้อยู่ในเรื่องช่วงของการปรับตัว เนาะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครด้วยเช่นกันนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินคนรักเก่าก็ยังโสดอยู่นะ เต็มที่ก็อาจจะไปแอบรักแอบชอบใครนะคะ ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะไฮจะต้องบอกเลยว่าเป็นเดอะมูนแล้วอะค่ะ มันเหมือนต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ในความรู้สึกกันและกันมีบทเรียนของกันและกัน ก็ยังกลัวกับการที่จะต้องต่างฝ่ายแล้ววนกลับมา จะกลายเป็นการหลอกกันหรือเปล่าความสัมพันธ์มันยังคงไม่สามารถที่จะไปต่อได้อะนะคะ ต่างคนต่างกลัวในช่วงนี้ก็ยังเป็นแค่ความรู้สึกคิดถึงนึกถึงแหละ แต่ความสบายใจนะคะ อยู่ในช่วงของการเว้นระยะหรือว่าแยกออกจากกันแบบนี้มันเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุดแล้วสำหรับคุณนะคะ อืม มาต่อกันคนรักใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ ชาวธาตุดินย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกัน และชาวราศีมังกรทั้งหลายนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักครั้งใหม่นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไฮมองว่าคนรักใหม่ของคุณก็เป็นคนที่คุณรู้สึกดี รู้สึกถูกชะตาด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะไปคุยกับชาวต่างชาติ คุยกับคนที่มีระยะห่างในเรื่องของอายุ หรือสถานะความสัมพันธ์ความแตกต่าง มีในเรื่องของความแตกต่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเองก็มาทำให้คุณหวั่นไหว เขาเองก็ทำให้คุณรู้สึกดีอยู่เช่นกันนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณเนี่ยมันมาจากในเรื่องของความรู้สึก ความหวั่นไหว เราเองอาจจะหวั่นไหวกับรักครั้งเก่าแล้วต้องการที่จะพักใจ ความตรงสเปคมันก็ยังไม่ได้ตรงสเปคอะไรกับเราขนาดนั้น แต่เขาอาจจะเข้ามาในช่วงที่คุณอ่อนไหวกับความรู้สึก คุณเองก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสบายใจกับคนคนนี้ ค่อนข้างอบอุ่นหัวใจ และเขาเองก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เรารู้สึกดี ประคองความรู้สึกคุณ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจเราอีกครั้งหนึ่ง อารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะ ชาวธาตุดินทั้งหลาย ส่วนคนรักใหม่ของคุณเนี่ย เขาเองก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับคุณ หลายๆคนนะคะ อาจจะเจอกันแบบรักฉาบฉวย รักแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะรัก มันเป็นเหตุบังเอิญที่เราได้มาเจอกัน เป็นเหตุที่ไม่คาดฝันที่เราได้มาเจอกัน ตัวเขาเองบางครั้งเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณยัง move on จากรักครั้งเก่าไม่ได้ เหมือนคุณยัง กลัวการเปลี่ยนแปลง เหมือนคุณยังมีกำแพงหัวใจ เหมือนคุณยังรู้สึกกับรักครั้งเก่าอยู่ ยังไม่ได้เดินออกมาจากรักครั้งเก่าขนาดนั้น บางทีเขาเองก็หมดความมั่นใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่นกันน่ะนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคนรักใหม่ของคุณเนี่ยยังมีความไม่มั่นใจในตัวคุณสักเท่าไหร่ แต่เขาก็พร้อมที่จะชัดเจน เขาพร้อมที่จะเดินต่อไปกับคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเนี่ยให้คุณมีความรู้สึกสบายใจ แล้วก็มั่นใจในการกระทำของเขาว่าเขามาด้วยความจริงใจ มาด้วยความจริงจัง แล้วก็การที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เป็นความรักที่ฉาบฉวย เราไม่ได้เป็นการที่นอกจากจะเป็นการบังเอิญเจอกันแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเป็นการหลอกกัน เขาเองค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณ ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับคุณ ซึ่งไฮต้องบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณในหลังจากนี้ไปเนี่ย คนรักใหม่ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ ใส่ใจดูแลความรู้สึกเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราสบายใจ ทำให้ความรู้สึกความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเติมเต็มเราอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณมองเห็นว่าเขาก็พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะจริงจัง แล้วก็ใส่ใจความรู้สึกกับคุณจริงๆ ไม่ได้เข้ามาหลอก หรือว่าไม่ได้เข้ามาพักใจ ไม่ได้เข้ามาให้ความหวัง ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดตัว เขาเองก็พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะเป่าประกาศนะคะ ให้กับทุกๆคนได้รู้สถานะความสัมพันธ์ของเรา เพื่อเป็นการให้เกียรติความรู้สึกเราด้วยก็ตาม ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ในตอนนี้เนี่ยไฮมองว่ามันมีหลายอย่างเหมือนกันที่คนรักใหม่อาจจะยังไม่ตรงสเปคคุณ บางครั้งเราเองอาจจะมีความรู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อย ความสัมพันธ์มันไม่หวือหวา แต่มันก็เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราเองก็รู้สึกดีกับเขา และเราก็สัมผัสได้ว่าเขาเองก็รู้สึกดีกับเรานะคะ แต่อยากให้ชาวธาตุดินทั้งหลายเนี่ย หลายๆคนเราอาจจะกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรักใหม่เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้ลืมหรือว่ายังไม่ได้ move on จากคนรักเก่า เราอาจจะมีการไปเปรียบเทียบระหว่างคนรักเก่ากับคนรักใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอาจจะต้อง move on หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์เก่าๆ พยายามชัดเจนกับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ไฮมองว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยกลัวว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ยิ่งเป็นเดือนแห่งความรัก เป็นช่วงต้นเดือนแห่งความรัก กลัวว่าเขาเนี่ยจะวนกลับมาทำให้คุณหวั่นไหว กับรักครั้งใหม่มันอาจจะทำให้คุณยิ่งมีความสับสนใจ ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดีกับความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกๆคนเนี่ยชัดเจนละกันเนาะ ชัดเจนกับสิ่งที่เป็นอยู่ ชัดเจนกับสิ่งที่จับต้องได้ ชัดเจนกับปัจจุบัน ว่าตอนนี้สิ่งใดที่เราเนี่ยมองดูแล้วพิจารณาดูแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่า แล้วมันจะไม่วนกลับมาแล้วเจ็บอีกรอบนึงนะคะ ยังไงก็เก็บไว้พิจารณาละกันเนาะ ถ้าคนรักเก่าวนกลับเข้ามาหาคุณจริงๆ อยากให้คุณพิจารณาความสัมพันธ์ดูอีกทีนึงละกันนะคะ พยายามมองข้อดีข้อเสีย แล้วก็จัดเรียงจัดเรียงลำดับปัญหาต่างๆดูอีกทีนึงว่า ถ้าการที่คุณจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งแล้วมันไปต่อได้เนี่ย มันจะไปต่อกันได้ไกลแค่ไหน คุ้มไหมกับการที่เราจะให้โอกาสหรือการเมตตากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุดินทั้งหลายยังไงก็เอาใจช่วยละกันเนาะ ชาวธาตุดินเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่หนักแน่นกับในเรื่องของความรู้สึก คุณจะไม่ค่อยอ่อนไหวกับใครง่ายๆ ใครที่คุณพิจารณาดูแล้วที่จะให้โอกาสหรือว่าสานสัมพันธ์ นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยมีสติกับการตัดสินใจรอบคอบอยู่แล้ว นั่นเป็นฐานเดิมของชาวธาตุดินเลยนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยละกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงไฮอยากขอขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชม การรับฟัง การติดตามชาวธาตุดินแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ ถ้าชอบในการทำนายยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดค่ะ และมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีชาวธาตุดินค่ะ สวัสดีค่ะ